ก็ชีจ้า
จะร้องไห้ไหม
ไม่ร้อง
สวัสดีค่ะ วันนี้นิชาจะไปไหนคะ
ไปไหน
จะไปจะไปหาคุณหมอ
จะไปฉีดยาใช่ไหม
ไม่ฉีดยา
แล้วนิชาจะร้องไห้ไหม
ไม่ร้องไห้
โอเค ฉีดข้างไหน
ชีชี
อ่า นิชาจะร้องไห้ไหม
ไม่ร้องไห้
ไม่ร้องเพราะนิชาอะไร
เพราะว่านิชาไม่เจ็บ
นิชาเก่งเหรอ
เก่ง
แล้วไม่เจ็บด้วยเหรอ
ไม่เจ็บด้วย
โอ้เรามาถึงร้านคุณหมอแล้ว นิชามาทำอะไร
ก็ชีจ้า
จะร้องไห้ไหม
ไม่ร้อง
ก็ไม่เอาขึ้นเพราะพ่อพ่อก็ปิดไว้พอดีอ้าวพอดีเลย
อ้าวไหนบอกไม่ร้องอ่ะ
ไหนเมื่อกี้บอกไม่ร้องไงคุณย่าได้ยินนะ
ฮะ
ว่าบอกกับคุณพ่อว่าไม่ร้องนะ
ไหนบอกไม่ร้องนี่ใครร้องเนี่ย
ใครร้อง?